We just got to keep it rolling.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูต้อ ประวัติผู้รับการประเมิน ชื่อ นายเทิดไทย แชล่มชาติ เกิดวันศุกร์ที่ 19 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2539 อายุ 25 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ 13 ตำบลธัญญา อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2552 จบระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านบ่อโนนมะขามวิทยาคาร เมื่อปีพุทธศักราช 2558 จบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกำมะลาไสย เมื่อปีพุทธศักราช 2563 จบระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ประวัติการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2563 บรรจุข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนห้วยตูมวิทยาคาร สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ภาระหน้าที่การสอน กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา รวม 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูฝ่ายบุคคล 2. ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี 3. ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 และงานอื่นๆที่ได้รับจากผู้บังคับบัญชา เข้าสู่ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ข้อที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ข้อที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตนตามแบบแผนระเบียบข้าราชการ ข้อที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเอง และผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ ข้อที่ 4 การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ของมึนเมา กัญชายาเสพติดเป็นต้น ข้อที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรัก และศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคน ข้อที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ เข้าสู่ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้มีความสวยงาม น่าจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และได้ออกติดตามเยี่ยมบ้านของนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการสานสัมพันธ์บ้านกับโรงเรียน ครูกับผู้ปกครอง เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โรคโควิด -19 ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อสิ้นสุดการจัดกิจกรรม ได้ทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเอง ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและความเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงานช่วยเหลือโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจของบริหารงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ มีส่วนเหมาะสม และข้อที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนการสอน รวมทั้งงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ